สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของข้อควรรู้ก่อนที่จะเริ่มเขียนโปรแกรมนะครับ ข้อควรรู้เรื่องแรกของเราก็คือตัวแปรนะครับ ตัวแปรก็คือเป็นสิ่งที่ใช้ในการอ้างอิงข้อมูลโดยตัวแปรนั้นนะครับ จะถูกกำหนดด้วยค่าของเครื่องหมายเท่ากับ ยกตัวอย่างนะครับ ในตัวอย่างเนี้ยผมใช้เป็นตัวแปรที่ชื่อว่า a มีค่าเท่ากับ สิบ นะครับ แล้วผมก็ใช้คำสั่งแสดงผลข้อมูลของตัวแปร a ออกมานะครับ พอเราลองรันรันโปรแกรมแล้วนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบ ออกมา ซึ่งชื่อของตัวแปรเนี่ยเราจะสามารถเราจะใช้อะไรก็ได้ ตั้งว่าไงก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา แต่ในการตั้งของแต่ละภาษานั้นจะมีข้อกำหนดที่ไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งการตั้งชื่อตัวแปรนั้นจะต้องไม่ซ้ำกับคำสงวนในภาษานั้นๆ เรื่องที่สองนะครับ นั่นคือตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะครับ ซึ่งในภาษาการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันจะใช้เครื่องหมายที่ไม่เหมือนกับในวิชาคณิตศาสตร์นะครับ โดยมีเครื่องหมายดังนี้นะครับ เครื่องหมายบวกก็เป็นกากบาทบวกเหมือนกับในคณิตศาสตร์นะครับ เครื่องหมายลบก็เป็นขีดเหมือนกับในคณิตศาสตร์นะครับ เครื่องหมายคูณเราจะไม่ใช้ตัว x เหมือนคณิตศาสตร์นะครับ เราใช้เป็นดอกจัน เครื่องหมายหารเราใช้ slash นะครับ เครื่องหมายยกกำลังเราใช้ดอกจันสองตัวนะครับ การหารปัดเศษทิ้งเราใช้ slash สองตัวนะครับ แล้วก็การหารที่เอาเศษนะครับ เราก็ใช้เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์นะครับคำสั่งแรกที่เราจะเริ่มเรียนรู้กันในวันนี้นะครับ ก็คือคำสั่ง print เดี๋ยวเราลองไปเขียนโปรแกรมกันเลยนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ เราจะลองใช้เว็บไซต์ที่ชื่อว่า repl dot it นะครับ ในการเขียนโปรแกรมภาษา Python นะครับ ก่อนอื่นเลยแล้วก็สมัครสมาชิกนะครับ การสมัครสมาชิกมันดีตรงที่ว่ามันจะมีคำว่า my repl นะครับ มาให้เราเนาะแล้วก็จะมีโปรแกรมต่างๆ ที่เราเคยเขียนเขาไว้นะครับ เก็บไว้ให้โดยที่ไม่ต้องหนักทรัพยากรของเครื่องคอมพิวเตอร์เรานะครับอ่าเรามาที่แท็บ Home เหมือนเดิมนะครับ วิธีการใช้ก็คือเราคลิกที่ Python ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ จะเห็นว่าเว็บไซต์นี้เราสามารถเขียนภาษาอื่นๆได้ด้วยนะครับ แต่ทีนี้เราเลือกเป็น Python ครับ รอโปรแกรมมันสักครู่นะครับ ท่านอินเทอร์เน็ตเร็วก็จะมาประมวลผลได้เร็วนะครับ อย่างที่บอกครับคลิปนี้นะครับ เราจะลองพูดกันถึงเรื่องของคำสั่ง print ก็คือคำสั่งที่แสดงผลออกทางหน้าจอนะครับคำสั่งมีอยู่ว่า print print นะครับ เสร็จแล้วจะตามด้วยวงเล็บเปิดปิดนะครับ เห็นไหมครับว่าพอเราพิมพ์วงเล็บเปิดปั๊บ เว็บไซต์นี้ก็จะมีวงเล็บปิดให้ทันทีนะครับ ทีนี้การพิมพ์ถ้าเราจะแสดงผลเป็นตัวอักษรนะครับ เราจะต้องมีเครื่องหมายอัญประกาศ หรือว่าเครื่องหมาย Single quote นะครับ แบบนี้ เราลองพิมพ์คำว่าครู ไอ ที นะครับ โปรแกรม Python ดีตรงที่ว่าเราสามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้นะครับ แล้วลองกด run ดูครับ เห็นไหมครับ โปรแกรมจะแสดงผลคำว่าครู ไอ ที ออกมา ทีนี้ลองอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ใช้คำสั่ง print เหมือนเดิม แต่เราไม่ใช้ single quote ละ อันนี้เราจะใช้ double quote แล้วเราใช้คำว่าครู ไอ ที เหมือนเดิมนะครับ เราจะได้รู้ว่าโปรแกรมประมวลผลออกมาได้เหมือนกันหรือเปล่านะครับ กดปุ่ม run เห็นไหมครับว่าโปรแกรมแสดงผลออกมาเหมือนกันเลยนะครับ ดังนั้น โปรแกรมภาษา Python นะครับ Single Quote กับ Double Quote มีค่าเหมือนกันนะครับ เราใช้ในกรณีที่เราจะพิมพ์ หรือแสดงผลข้อมูลออกทางหน้าจอที่เป็นแบบตัวอักษรนะครับทีนี้เราลองปริ้นตัวเลขดูบ้างนะครับผมจะลองเป็นสองบวกสองผิดนะครับสองบวกสองแล้วกันดูซิว่าโปรแกรมจะแสดงผลอะไรออกมาให้เรานะครับ กดปุ่ม run เห็นไหมครับว่าจะมีคำว่าสองบวกสองขึ้นมา ซึ่งมันจะไม่ไม่ประมวลผลให้เรานะครับอ่าเราลองใหม่ ผมก๊อปคำสั่งนี้เลยแล้วกันอ่าวางลงไป ผมเอา single quote ออกนะครับ ทั้งหน้าและหลัง แล้วลองรันดู เราจะเห็นว่าโปรแกรมประมวลผลมาเป็น สี่ ดังนั้นเรามีข้อสังเกตหนึ่งข้อแล้วครับ ก็คือ single quote หรือ double quote จะใช้ในการแสดงผลที่เป็นข้อความเท่านั้น ส่วนถ้าเราเอา single quote หรือ double quote ออก มันจะประมวลผลแบบดำเนินการทางคณิตศาสตร์มาให้เรานะครับ เช่นสองบวกสองก็จะเท่ากับสี่ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างการใช้คำสั่ง print นะครับ เดี๋ยวลองดูอีกหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะครับ ผมสร้างตัวแปรที่ชื่อว่า b นะครับ b ในที่นี้ผมให้มีค่าเท่ากับห้านะครับ แล้วผมจะแสดงผลค่าของตัวแปร b ออกมา ก็ใช้คำสั่ง print print b อ่าเราลองดูตรงนี้นะครับ ตัวแปรเราสร้างตัวแปร b เป็นพิมพ์เล็ก ดังนั้นเวลาที่เราเอานำตัวแปรมานำเสนอไปหรือแสดงผลเนี่ย เราก็ต้องเป็นพิมพ์เล็กเหมือนกันนะครับ ลองกดปุ่ม run เห็นไหมครับ มีค่า ห้า ออกมา ถ้าเราเปลี่ยนค่าตัวแปร b นะครับ จาก ห้า เป็น เจ็ดสิบเก้า แล้วลองรันดูนะครับ เห็นไหมครับว่าโปรแกรมก็จะม้วนผลออกมาเป็น เจ็ดสิบเก้า เราไม่จำเป็นต้องปริ้นใหม่เรื่อยๆ เราเปลี่ยนแค่ค่าของตัวแปรก็ได้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของการใช้คำสั่งปริ้นเบื้องต้นนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ